พรุ่งเนี้ย
ทำไมมืดอ่ะ ฮัลโหล
แม่ยังไม่ได้โอนยอดแต่แม่สั่งของไว้ก่อนแล้วไอ้นี่มาใส่ที่หลังไง
อ้าว ต้องเข้าไปเดอะซิมนะ
ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่งั้นเราก็สั่งไม่ได้นะ
เอาเหรอ
เดอะซิม
เอาไม่ใช่ว่าเรากดไปอ่ะมันก็ขึ้นเหมือนเดิมเอาเดี๋ยวกดหนึ่ง
นี่
กดเลย
เอางั้นเอาไอ้ใส่
บางคนบอกว่าให้ถึงเลเวล53อ่ะแล้วจะมีลูก
เราค้างไว้ตั้งแต่ไหนเอาตั้งแต่ที่แม่บอกไว้น่ะที่ค้างไว้อะ
อ่านในคอมเมนต์นะคอมเมนต์ที่เพจเรา
รู้ที่โอนได้ไหม้
ได
เออ
ในของแบบ ที่เราถ่ายอ่ะ โอ้ยขนตาหลุด
ไม่เฟซ
ขนตาหลุดหนึ่งเส้น แทงลูกตา ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ขนตา เป็นเศษที่ฝุ่น อีบ้า เข้าตาฉันได้
ไปชำระเงินแล้วก็กดตั้งตัวเอง
อาจจะภาพอาจจะเบลอนะเพราะว่า
แล้วก็เลือก
เราก็จะพยายามทำให้ชัด แต่มันชัดไม่ได้จริงๆ
เออขึ้นไป
ทำไม่เป็นว่าทำให้มันชัดขึ้นยังไง
เอาขึ้นมา
กดบวกเลือก
เนี่ย เพราะว่าแอปเนี้ย แอปเนี้ย แอปเนี้ย แอปเนี้ย
อืม
มันเบลอเวลาแบบถ่าย
แล้วไงต่อ
ก็
แล้วก็เป็นเลื่อนลงมาข้างล่าง
เหมือนคลิปที่ The Sims มันก่อนอะที่ถ่ายแล้วเอามาดูแล้วมันก็เบลอ
แม่ให้
ก็ไม่เข้าใจว่ามันเบลอได้ไง ได้แล้ว
แล้วก็ค่าใช้จ่ายของที่ของ
ไปล้างมือ เดี๋ยวนี้ไป
ก็คือ
ก็อย่างที่บอกถ้าได้ยินเสียงพัดลม
เรา ขอรูปเลื่อนเลยเลื่อน
ก็คือบอกเลยว่าอยู่ใกล้พัดลมมาก ก็ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมก็
เนี่ยตรงนี้
sorry ขอโทษด้วยนะคะ
แล้วก็รูปมา อ่า
เดี๋ยวลูกประมาณ50แล้วมั้ง50กว่าแล้ว เปิดไฟทุกดวงในบ้านดีกว่า นี่เปิดให้หมดเลยทุกดวงในบ้าน มันจะได้สว่าง ไฟห้องนอนด้วย ข้างนอกจะได้สว่าง
ไม่ทำตามขั้นตอน
อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแจ้งไอ้นี่ก่อน
ไปอ่านหนังสือ
ผมก็ไม่รู้
จะได้ฉลาดหน่อยน้อง Aom ก็คือตัวเรานี่แหละ The Sim ตัวเนี้ย นางจะมาอ่านในห้องนี้ เดี๋ยวก็จะซื้อไอ้นี้ให้แล้วแต่ต้องเก็บตังค์ก่อน โอ้ย ให้นางอ่านหนังสือไป เร็ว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  อีกคนนึงไม่มีที่นั่ง ก็จะยืน ไม่ยืนก็จะมานั่งโซฟาตรงนี้
วันที่สี่
ที่แปด วันที่สี่
เออ
สองบิน14 387
แสดงว่าลงได้เกิน
เสียงอะไรอ่ะเหมือนเสียงนกเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือ อ่านหนังสืออ่านหนังสือ
เลขลงได้
แต่ตัวจริงไม่อ่านหรอก
14
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เขาชื่อ
ลง
วันที่แปด
น้องออม YouTube
เออแปดจ้ะ
ส่วนนี้ชื่อน้องออน
แปดกับ 15
ออน ออม
แปดแปด
ออนออม อยากให้เห็นหน้าตอนพูดมาก
ไปต่อเลยเจ็ดลงแปด
ออนออนก็พูดปกติแต่คำว่าออมเนี่ย
เอาแล้วบินยาเขาไม่ได้รวมบินยาไงแยกบินยาต่างหาก
ออ่าง ออ่าง ออ่างก็คือสระอ มามาอ
อันนี้มันมีบินยากับวันที่แปด
พูดยากมันต้องเป็นออม
เนี่ยเนี่ย
ออม
บินยา
ออมเมอออมเมอออมเมอ นี่เสร็จแล้วอ้าวใกล้เสร็จแล้ว
เนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดหก
ข้อเจ็ด
เนี่ย
เออ
ก็เจ็ดเร็วก็เจ็ดข้อแปดก็แปดก็แปดเก้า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 100 100 100 100เร็ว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  โอเค เข้าไปในบ้าน ไปล้างมือ การที่มีบ้านกว้างก็ถือว่าไม่ดีอย่างหนึ่งนะ ถ้ามีโจรอะไรวิ่ง มันก็ต้องวิ่งตึ๊ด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 ต้องวิ่งให้เร็ว
เจ็ด
เพราะว่าบ้านมันกว้างไงเห็นนะ
ไม่ใส่ว่ามันเป็น
กว้างเขาเนี่ย ถ้าแอบก็ต้องแอบตรงนี้ เนี่ย ตรงซอกนี้
แล้วคราวนี้ไอ้บินข้างบนเนี่ย
ซอกนี้
ตัดสินใจ
และในบ้าน ในบ้านของเราเราก็แอบได้ตรงนี้ ตรงตู้เย็นอาจจะแบบ แอบ ไว้ก่อน แล้วก็ตรงที่นอน นอนไง เวลานอน นอนตรงพื้นแอบ เสร็จแล้วเหรอ มา ไหนลองดูซิว่า จะไปนั่งโซฟาหรือว่าจะยืน น่าจะยืน
นี่
น่าจะยืนอ่าน
ไอ้ที่กดแล้ว error ตั้งแต่อันแรก
ใช่ไหม มันน่าสงสารว่าเวลายืนอ่านอะ
ยกเลิก 301 ไม่ได้อะรหัสอะไรอะ
พอ
ตั้งแต่อันแรกขึ้นได้เนี่ย
ไม่ต้องอ่านแล้ว เดินมานี่ อย่าไปไหน มานี่ก่อน มานี่
เออเอาซีดีไม่ได้
มานี่ กลับไปในห้องนั้นเลย
สงสัย
ไม่ใช่เนี่ยถึงอันแรกอะที่มันขึ้นไอ้ด้านหน้ารหัสอะไรอันนั้นอะ
ตึ๊ด ตึ๊ด เดินตรงนี้ มาคุย มาคุยกันหน่อย โอ้ วันนี้เราทำงานเหนื่อยมากเลยนะ แต่วันนี้เราได้พักแล้วแหละ โอ้ยฉันดีใจมากเลย พรุ่งนี้เช้าจะไปสวนสาธารณะไหม ไม่รู้เหมือนกันสิ <coughs> ถังขยะสามารถเตะได้นะ
เอาคำเตือนอีกแล้ว
เตะและสามารถเก็บได้ เดี๋ยวเราจะให้น้อง
ทำไมไม่ได้
ออนเตะและให้น้องออม
ได้แค่นี้เหรอ
ให้ออม
มันสั่งสอนอื่นก็ได้ที่
เก็บ ให้
อ๋อ
ยอมเขียว
ออนเตะ
เพราะว่าอันเนี้ยเราต้องไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยถึงจะมีการปรับได้ทีหลัง ก็
ฉันคิดว่าข้าวมันไก่น่าอร่อยกว่า
ไม่ได้ก็ลบ
อ๋อก็
ฉันคิดว่าข้าวหน้าหมูอร่อยกว่านะ
ปรับภาษาสอน
ฉันคิดว่าข้าวหน้าเป็ดก็อร่อยกว่า โอ้ฉันคิดว่าทุกอย่างอร่อยหมดเลย
ปรับดีๆดิ
ดีจังเลยนะ เออ แต่มันเป็นแค่ความคิดแหละเนาะ เราคงไม่มี เออ จริงด้วย
กด
เออ
ซ้าย กดออก
ไปเตะถังขยะ
ออกไปหน้าไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่ ดูหน้านางตอนเตะยิ้มแย้มมาก one two three
นี่กดอะอย่าไป
นี่
แล้วเนี่ยมันต้อง
ขยะก็หลุด เสร็จแล้ว
อย่างนี้ดี
มาเก็บกวาด
อืมมันล็อกให้อยู่
ไปดูทีวี ไปดูทีวีนะ ไม่ใช่นั่งหลับ นี่แล้วดูนางเก็บกวาด
นี่ล็อกสั่ง เลยแล้วออกมา
ฮะ
โธ่
ใหม่
บ้านฉัน แกมาเตะถังขยะทำไม
สั่งเลย
ไปล้างมือ เดี๋ยวนางไอไอเสร็จเดี๋ยวก็เช็ดตรงเสื้ออีก
นี่อยากกดเนี่ย นี้ปรับ นี้ สั่งเลย
นี่ยังไม่ได้บอกมากดตัวเลขนี่ก่อน
อย่าอารมณ์เสียเราผิดเองอ่ะแล้วก็ลองทำเราก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะให้น้องออม ว่านะคะว่าเตะ
โอ้โห
ถังขยะทำไม
อันนี้มันเร็วก็พิมพ์เลขกดพิมพ์เลขกด
นี่แกมันเตะถังขยะ กันทำไมฉันต้องมา ทำความสะอาด มันเหนื่อยนะ แต่อย่าทำอย่างนี้อีก เข้าใจไหม อ่ะ ฉันขอโทษนะ ที่นี่เตะถังขยะ ฉันจะไม่เตะอีก โอเค ฉันยกโทษให้ พอดีฉันอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีอะไรเล่นน่ะ ก็เลยอยากเตะถังขยะเล่น อ๋อ จริงเหรอ โอเค ไป EP ต่อไปเลยจ้ะ